สวัสดีค่ะ เที่ยวกับกล้วยมาแล้วจ้า วันนี้กล้วยจะพามาดูบ้านของคนฝรั่งเศสสไตล์ฝรั่งเศสดั้งเดิมเลยนะคะ เริ่มเลยจ้า บ้านของคนฝรั่งเศสทั่วๆไปนอกเมืองเขาเรียกว่าชนบทหรือเปล่านะ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มค่ะทุกคน ผนังบ้านก็จะทำด้วยหินก้อนใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อป้องกันความหนาวเย็น บ้านหลังนี้ก็จะมี 3 ชั้นนะคะ มีห้องใต้หลังคาด้วย พวกขื่อพวกคานภายในบ้านก็จะเป็นไม้เหลี่ยมเป็นท่อนๆเลยค่ะทุกคน ประตูหน้าต่างก็จะเป็นไม้นะคะ แล้วก็ไม่มีลูกบิด ไม่มีลงกลอน เวลาล็อกก็คือจะใช้ไม้กลัดเอาค่ะ อย่างคลาสสิกเลยอะ โห กล้วยชอบมากสไตล์นี้
Oh, have underground. Aha.
บ้านสไตล์ฝรั่งเศสดั้งเดิมส่วนใหญ่ก็จะมีห้องใต้ดินแบบนี้นะคะ เขาเอาไว้เก็บตุนเสบียงไว้กินยามหน้าหนาวค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ ฟักทอง แครอท อะไรอย่างนี้ ดอกกุหลาบ อ๋อ แล้วอีกอย่างที่เห็นก็คือเขาจะเอาไว้เก็บไวน์ค่ะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิใต้ดินมันก็จะเหมาะเจาะกับการเก็บรักษาไวน์ค่ะ
Wow.
แล้วบ้านหลังเนี้ยคือฝรั่งเศสจ๋ามาก คือเขาจะปลูกกุหลาบป่าเลื้อยขึ้นตามผนังแบบนี้ละค่ะ มีใครชอบสไตล์นี้เหมือนกล้วยบ้างไหมคะ กล้วยลืมบอกไปนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณยายเพื่อนบ้านค่ะ พอดีวันนี้แฟนมาคุยธุระกับคุณยายค่ะ กล้วยก็เลยตามมาด้วย จริงๆกล้วยก็มาหลายครั้งแล้วแหละ คุณยายกับลูกสาวใจดีมากๆค่ะ ทุกครั้งที่มาคุณยายเขาก็จะชงชาแล้วก็มีขนมแครกเกอร์ให้กินค่ะ แต่วันนี้กล้วยคงจะไม่ได้พาเข้าไปดูในบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณยายเขาทำงานอยู่นอกบ้านค่ะ แต่เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ให้เห็น feel ของฝรั่งเศสจริงๆ ยุโรปในชนบทบรรยากาศมันเป็นยังไง จะเหมือนกับที่เพื่อนๆคิดไว้ไหม ลูกแพรร่วงเพียบเลยที่นี่ไม่มีใครกินเลยอะ ต้นผลไม้ส่วนใหญ่ของคนที่นี่หลายๆบ้านเขาก็จะปลูกลูกแพรปลูกต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ซึ่ง มันเยอะ มีทุกบ้านอะเหมือนอารมณ์เหมือนบ้านเรามีต้นมะม่วงอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรดู ร่วงหล่นเน่าเต็มพื้น คือบ้านเราแบบแพงมากลูกแพรแอปเปิลอย่างนี้ เด็กๆตามต่างจังหวัดนี่แบบว่าได้กินแอปเปิลทีคือเหมือนแบบว่าโอ้ของขวัญสุดแสนวิเศษ แต่ที่นี่คือแบบร่วงเน่าเต็มพื้นอะ บางคนเขาก็จะเก็บเอาไปทำขนมบ้าง เอาไปทำพาย เอาไปแปรรูปเป็นแยมไว้กินกับขนมปัง เก็บไว้กินได้นานๆนะคะ แอปเปิล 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 มะละกอมะละกอมะละกอ
กล้วยกล้วยกล้วย คือฉันเอง ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ณจุดนี้คือ เฮียฟึเฮียฟืน ไม่มีใครกินเลยเฮียฟึเฮียฟืน
คุณยายบอกว่าแอปเปิลนี้รสชาติไม่ค่อยดีนะคะ เหมาะสำหรับ ให้ม้าเท่านั้น เดี๋ยวก็จะลองเอาไปให้ น้องม้าดู เลือกลูกสวยๆแล้วนะ กินไหมล่ะ ให้ยังไงล่ะ กินไหมล่ะ มัว โยนไปแล้ว ไม่กินแอปเปิลเราเหรอ เฮ้ย อร่อยไหม กินไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปเอามาให้
ดกจริงๆดกจริงๆ แล้วต้นก็คือ ติดดินเลย คุณยายบอกสีแดงนี่รสชาติดีนะคะทุกคน ถ้าหนูอยากกินก็ไปเก็บเอาเลย อยากได้แค่ไหนก็ไปเก็บเอาโลด คุณยายว่างี้
อยากกินละสิ
เร็วมากค่ะทุกคน
กินไม่ทันไม่รู้จะเก็บไปทำไม
อย่างที่บอกอะค่ะว่าที่ฝรั่งเศสในชนบทส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มค่ะทุกคน หลักๆเลยเขาก็จะเลี้ยงวัว เลี้ยงม้า เลี้ยงแกะค่ะ แล้วที่พิเศษคือจะบอกว่าฟาร์มนี้ของคุณยายอะเขาเลี้ยงวัวกระทิงด้วยนะ
เนี่ยตามมาไม่หยุด หลงเสน่ห์เราแล้วล่ะสิ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้อากาศกำลังดีไม่ร้อนไม่หนาวมาก
ตกหลุม ตกหลุมรักคุณไม่ไหว เธอใช่ไหมเป็นคนรักฉัน นึกว่าฉันกลัวหรือไง
ฟาร์มนี้กว้างใหญ่มากนะคะทุกคน เนื้อที่นี่เป็นร้อยๆไร่เลยแหละ
มาหาเราแล้ว พี่เขา อยู่นู่น ไกลเหลือเกิน มาหาเราหน่อย มาหาเราหน่อย ไม่สนใจกินต่อ
พื้นที่ติดกับป่านะคะ อากาศดีสุดๆ ฟีลลิ่งแบบที่กล้วยใฝ่ฝันไว้เลยนะคะทุกคน มีฟาร์มอันกว้างใหญ่ ทุ่งหญ้าสีเขียว มีม้า บรรยากาศดีๆ หายใจโล่ง เฮ้ย อยากได้อ่ะ จะบอกว่าคุณยายเจ้าของฟาร์มนี่ไม่ธรรมดาเด้นี่ มีตังเด้ มีพื้นที่ฟาร์มหลายร้อยไร่ คือถ้ามีฟาร์มวัวกระทิงคือไม่ธรรมดาแน่นอนนะทุกคน แล้วคือคุณยายอะพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ซึ่งมันแตกต่างจากผู้สูงอายุที่นี่นะคะทุกคน คือคนแก่ที่ฝรั่งเศสอะส่วนใหญ่เขาจะพูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้ เขาจะพูดแต่ภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าเขาค่อนข้างจะชาตินิยมค่ะ เขาคิดว่าเขาเป็นประเทศใหญ่ เขามีภาษาเป็นของตัวเอง ทำไมต้องไปเรียนรู้ภาษาอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ คุณยายดูเป็นคนมีความรู้มีการศึกษาดีอะทุกคน แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบสมถะอยู่ในฟาร์ม
เซลฟี่หน่อย 1 2 3 ขี้ ไปเสร็จละ กินต่อ
บ้านหลังนี้ก็สืบทอดกันมา 3-4 ชั่วอายุคนแล้วค่ะ อายุบ้านก็100 ปีบวกแน่นอนอะ
Wow.
ไปดูวัวกระทิง ไปดูวัวกระทิง โอ้ ก่อนที่จะไป เจอวัวกระทิง เรามาเจอม้าแคะกันก่อน แคะอะไรลูก โอ้ยน้อแคะขนมครกหรือเปล่า ม้าแคะ เราไม่ได้บูลลี่เธอนะ ไม่มีอะไรให้กินเลย ทำไมเธอตัวโตแต่ขาสั้นอย่างนี้ มาอีกตัวแล้ว กระดึกกระดึกมาอีกตัวแล้ว นู่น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  พี่วันคำ Why short leg?
Same, it's not the horse. The name is Poney.
แค่คำมากันใหญ่เลยทีนี้ มากันใหญ่เลย หนูลูก ทำไมขาหนูมีแค่นี้คะลูก Short leg only this one. ขามีอยู่คืบเดียว เอาบักก้าโอมากันใหญ่เลยเว้ย โอมากันใหญ่เลยเว้ย มาเซลฟี่กันเหรอจ๊ะ Oh, very strong this one selfie.
Hey, alpaga, come two alpaca come.
ปากกา My friend this one neck long. เอาปากกา Face is so cute นะ darling. Same he smile every time. เชิดนะเราอ่ะ คอเชิดจังเลย เชิดนะเรา หนูลูก หนูลูก
Beautiful two color.
Yes, two color. What have hair? Special hair. ทรงผมหนู ทรงผมหนู เท่จริงๆเลยลูก ทรงผม
Wow!
นี่คือเพื่อนเราเอง ทรงผม ตรงนี้กำลังฮิตนะคะ กล้ากลัว Maybe 400.
Ok? Right.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวัวกระทิงด้วยรถคันนี้นะคะทุกคน เดินเข้าไปบ่ได้นะ อันตรายนะคะทุกคน เดี๋ยววัวกระทิงเห็นตัวอะไรเนี่ย ตัวซีๆตาตีๆโดนแทงไส้แตกกลับไทยไม่ได้ละแย่เลย
C'est que des jeunes maintenant.
Là, il y a pas mal de jeunes.
Oh no, no, no.
Les mâles ont 2 ans, ça c'est une femelle qui a, ouais, entre 5 ans.
For the big one.
10 years or not?
No, 2 years, 5 years maximum.
Non, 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 non.
Oh, 2 years, 5 years.
The oldest male is this one.
One is one, yes.
It's 8 years old only.
Oh, yes. 8 years old.
And they are adults at 10.
Ah, ils sont adultes à 10 ans?
Ouais, donc ils vont encore grandir et grossir.
Aïe. Ah ouais. Ouais, c'est pour ça qu'on les voit des très gros.
Il était un beau bébé. Et oui, bah dans les films, oui, on voit qu'il est plus gros, hein.
Ouais.
Il est beaucoup moins. Celui.
Top bébé.
Ah, baby.
Ouais, ça c'est le bébé au mois de l'année, hein, c'est une petite maman, et les mamans, ça sont tout le temps. Hein,
Ouais, c'est magnifique.
Et par exemple, le mâle.
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าบ้านอายุเป็นร้อยๆปีอ่ะมันไม่ผุพังบ้างเหรอวะ มันก็ต้องมีผุพังตามกาลเวลาแหละค่ะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่อะลูกหลานเขาก็จะมีการปรับปรุงรีโนเวทแต่ทำเฉพาะข้างในบ้านค่ะ กั้นห้องใหม่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บ้างตามยุคตามสมัย แต่ตัวบ้านด้านนอกอะก็ยังคงเดิมไว้ ก็ดูแล้วก็คงทุบทิ้งยากอะทุกคนผนังหนาเกือบครึ่งเมตรขนาดนั้น แต่บ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะคะทุกคน ดีนะ นับวันมันยิ่งมีคุณค่า เดี๋ยวกล้วยต้องลาคุณยายกลับแล้วนะคะ
After he's above this one.
Ouais.
<laughs>
Ils sont magnifiques.
Ouais. Un beau bébé, hein.
Bébé.
Ça sera un magnifique ça.
Baby baby
Un char d'assaut.
Ouais, ça c'est magnifique.
Je discutais avec ce monsieur parce que il me disait qu'il aurait
ต้องขอบคุณคุณยายนะคะ ที่อนุญาตให้กล้วยเดินเที่ยว แล้วก็พาดูวัวกระทิงด้วย บรรยากาศฝรั่งเศสในชนบทก็จะอีก feel นึงแตกต่างจากฝรั่งเศสในเมือง อย่างปารีสหรือว่าลียงนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวกล้วยแล้วอะกล้วยชอบบรรยากาศแบบชนบทแบบนี้มากกว่า เพื่อนๆคิดว่าไงเอ่ย ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า Bisous bisous bye bye จ้า